สวัสดีเพื่อนทุกคนนะครับ วันนี้ผมจะพาเพื่อนๆนะครับไป EVO สัตว์เลี้ยงกันนะครับ ซึ่ง สัตว์เลี้ยงนะครับณตอนนี้นะครับทาง Gravity นะครับเขาเปิดให้เรานะครับ EVO สัตว์เลี้ยงได้แค่ 4 ตัวเท่านั้นนั่นก็คือ จาก Sporing นะครับเป็น Mastering นะครับแล้วก็จาก Sweet Baby นะครับ เป็น Sweet นะครับเป็นหมูใหญ่นั่นเองนะครับแล้วก็ Orc Warrior นะครับเป็น High Orc แล้วก็สุดท้ายก็คือ Pico Pico เป็น Grand Pico Pico นะครับการ EVO สัตว์เลี้ยงแต่ละตัวนะครับก็ต้องใช้ไอเทมในการ EVO นะครับแล้วต้องมีความสัมพันธ์นะครับที่อยู่ในระดับสนิทสนมนะครับอ่ะโอเคเรามาดูวิธีการ EVO กันนะครับ วิธีการ EVO นะครับก็ให้เรานะครับคลิกขวาที่เจ้าตัวสัตว์เลี้ยงของเรานะครับแล้วเลือกที่ดูสถานะสัตว์เลี้ยงก่อนนะครับตรงนี้นะครับ นะครับความสัมพันธ์ตรงนี้นะครับเป็นสนิทสนมแล้วใช่ไหมครับจะมี command ขึ้นมา1 command นะครับ ถ้าเราคลิกที่ command นะครับแล้วก็เลือกที่อันล่างสุดเลยนะครับจะเขียนว่า evo mastering นะครับหรือถ้าเกิดว่าใครเลี้ยง monster ตัวไหนนะครับเขาก็จะขึ้นมาว่า evo จุดๆๆนะครับเป็น ร่าง2ของสัตว์เลี้ยงของเรานะครับก็ให้เรากดเลยนะครับ กดขึ้นมาปุ๊บ ก็จะเจอกับหน้าต่างตรงนี้นะครับก็ไม่ยากเลยนะครับเขาก็จะบอกว่า ไอเทมนะครับที่ใช้ในการ evo มีอะไรบ้างนะครับก็จะมีนี่ครับ ถ้าเป็น Mastering นะครับก็จะมีนี่เลยนะครับใบชุบนะครับ10ใบนะครับแล้วก็ แอปเปิลเขียวนะครับที่ใช้ในการจับโปลิงนะครับ3ชิ้นนะครับ อ่ะทีนี้เรามาดูกันว่าเมื่อเรา evo ไปแล้วนะครับเราจะได้สถานะอะไรเพิ่มบ้างนะครับ เรามาดูที่โปลิงก่อนนะครับสถานะเดิมๆของเขาคือนี่เลยครับ luck บวก2 cri บวก1นะครับอันนี้คือสถานะเมื่อเจ้าโปลิงนะครับสนิทสนมก็จะ ได้สถานะตามนี้เลยนะครับ แล้วก็มาดูเมื่อเรา evo เป็น Mastering แล้วนะครับนี่เลยนะครับ ก็จะได้นะครับเป็น luck 3 cri 3เมื่อ ความสัมพันธ์เป็นสนิทสนมนะครับอ่ะทีนี้นะครับเมื่อเราเตรียมของนะครับพร้อมแล้วนะครับก็จะมีนะครับนี่ผมเตรียมมาแล้วนะครับอันนี้10ชิ้นนะครับแล้วก็ตัว Unlike Apple นะครับตัวนี้อีก3ชิ้นนะครับ เสร็จแล้วนะครับก็ให้เรากดตกลงไปเลย ปุ๊บ เรียบร้อยครับเขาก็จะเด้งมาเป็นไข่เหมือนเดิมนะครับแต่ว่าชื่อไข่จะเปลี่ยนไปนะครับกลายเป็น Mastering นั่นเอง นี่นะครับเราก็จะได้ไข่ Mastering มาแล้ว อ่ะเดี๋ยวเรามาลองฟักไข่ Mastering กันดูนะครับ ก็ไปที่ฟักปุ๊บ แล้วกด Mastering นะครับโอเค นี่ครับ กดให้อาหารไม่แน่ใจว่าเราจะยังใช้ Apple Juice อยู่ไหม ไม่ใช่นะครับเปลี่ยนเป็น Pet Food แล้วนะครับนี่ครับแจ้งเตือนเลยครับว่าไม่มีอาหาร Pet Food นะครับ Pet Food ก็หาไม่ยากครับก็จะมีขายอยู่ที่ NPC ขายอุปกรณ์สัตว์เลี้ยงนะครับ ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับ ก็ง่ายๆนะครับสำหรับวิธีการ evo สัตว์เลี้ยงนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนเพียงเท่านี้แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับผม บ๊ายบาย